Upgrade Stage นะครับผมก็เป็นหนึ่งใน dungeon นะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะเติบโตได้รวดเร็วมาก โดยเฉพาะกับผู้เล่นใหม่นะครับที่เล่นใน หนึ่ง วันเดี๋ยวผมจะมาเล่าจุดที่ผมพลาด แล้วก็จะมาเล่าในจุดที่แบบว่า เอ้ยทำยังไงให้ตัว ไอ ดี เราเติบโตได้อย่างรวดเร็วในวันแรก ๆ ด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs G Generation Eternal นะครับอ่าก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับผมสำหรับอ่าการเข้ามารับชมวิดีโอเมื่อวานนี้นะครับ ก็โอ้โห เล่นกันหลายคนมากๆเลยนะครับ ดีใจมากๆเลย แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของเรานะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง Two Noobs ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาพวกข้อมูลต่างๆ มาเล่าให้ฟังกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับผมเหล่าเพื่อนๆที่เป็นสตรีมเมอร์ของเกม G Generation Eternal กันด้วยมีหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเรามาดูการสำหรับ Upgrade Stage นะครับผม อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในเนื้อหาที่ในแต่ละวันเนี่ยเราจะได้สิทธิ์ในการเข้าแต่ละ dungeon เนี่ยวันละ สาม ครั้งนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก่อนอื่นเลยอันนี้ต้องขอเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าผมก็มีจุดที่ผมทำพลาดเองด้วย อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆเก็บสิทธิ์ของการเข้าตัว dungeon เหล่านี้ไว้อย่างละ หนึ่ง อันนะในวันแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเพราะว่าตัวนี้มันสำคัญยังไง มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า beginner quest เนี่ยแหละครับที่เล่าให้ฟังแต่ตอนนี้คือผ่าน beginner quest แล้วมันกลายเป็น intermediate mission ละมันคือ beginner mission นะตรงเนี้ยมันก็จะมีบาง quest ใน quest board เนี่ยวันแรกๆเนี่ยเราสามารถที่จะเคลียร์ quest board ได้แบบวันละแบบอ่าสามสี่ quest board ได้เลยนะครับอ่าเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ย energy เราจะเยอะมากๆเราเราจะผ่านด่านได้หมดทุกอันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะให้เพื่อนๆเก็บอันนี้ได้ เพราะว่ามันจะมีบาง quest board เนี่ยที่มันจะต้องแบบผ่านไอ้เจ้าตัวอ่าด่านพวกนี้ด้วยนะครับอ่าถ้าจำไม่ผิดมันจะมันอาจจะมีแบบพวกแบบอ่าที่ต้องอ่าผ่านไอ้เจ้าตัวอ่า upgrade stage ด้วยนะครับเก็บไว้สักหนึ่ง หนึ่งถึงสองอันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ upgrade stage กันนะครับในแต่ละ upgrade stage นะครับผมอ่าก็มันเพื่อนๆอย่าอันดับแรกเนี่ยพอเพื่อนๆเข้าไปเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ mission นะครับโดยในแต่ละ mission เนี่ยก็จะอันแรก cap cap อ่า capital ให้ตังค์อันที่ สอง train unit ให้ level ของ unit สาม character นะครับก็คือให้ level ของนักบิน สี่ คือ train supporter ก็คือเป็นการให้ exp กับยานแม่นะครับเอาล่ะมาทีนี้พอเราเข้าไปในแต่ละ dungeon เนี่ยนะครับก็จะบอกเพื่อนๆว่าในช่วงแรกๆนะครับอย่าเพิ่งไปกด skip ผมไปกด skip มาเสียดายมากนะครับคือในในช่วงแรกเราจะมี energy เยอะๆที่เยอะมากๆ เราสามารถไปไล่กดแบบพอเราผ่านด่านที่ หนึ่ง ไปแล้วใช่ไหมอ่าเราก็ไปแบบเล่นผ่าน dungeon ต่างๆก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยแบบมาอ่าทำให้หุ่นเราแข็งแกร่งขึ้นพอหุ่นเราแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยเราก็ค่อยมาไต่เลเวลขึ้นมาเรื่อยๆเลยตึ๊บๆๆอย่างนั้นจะดีกว่านะครับเพราะว่าการกด skip ไปแล้วเนี่ยมันย้อนกลับไม่ได้ เสียดายเสียดายนะครับอ่าก็เนี่ยผมของผมก็จะถึงเจ้าตัวอ่า Capital Level สาม แล้วนะครับอ่า Cap ตัวตัวตัว Capital เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าด้วยตัว Level สาม ที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้ unit อะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้คือของผมอ่ะจะบอกได้เลยว่าตัวทำ damage สำคัญนะของตัว Capital เนี่ย Level สาม ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันคือเจ้าตัวทำ damage พวกนี้เลยนะครับ Exia อ่าก็จะใช้ Exia Exia ก็เป็นตัวทำ damage ที่ดี Setsuna เอฟ ซี เอ เนี่ยก็เป็นตัวที่เหมาะที่สุดสำหรับ Exia อยู่แล้วด้วยนะครับ นักบินสุดที่รัก โอเรียกว่ากันดั้มมือ <laughs> ฉันคือกันดั้มนั่นเองเอออันนี้สำคัญมาก อีกอันหนึ่งนะครับก็ ตัวเจ้าตัว Crossbone อ่า Crossbone Gundam เอ็กซ์ วัน Custom อันนี้ก็เจ๋งมากเหมือนกันทำ damage ได้รุนแรงมากนะครับผมอ่าก็เนี่ยเจ้าตัวกินเนี่ยตัวเนี้ยพอเอาออกมาแล้วอ่ะทำให้อ่ารู้เลยว่า เวลาลุยกับบอสลุยด่านลุยอะไรเงี้ย damage สำคัญมากนะครับ อ่าก็จริงๆ ส่วนใหญ่ dungeon พวกนี้ก็จะเป็นแบบการทำแนวรุกซะมากกว่านะครับ ของ Capital เนี่ยทีมที่ใช้เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นทีมทำ damage หนักๆเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย Squad ทูเนี่ยจริงๆอ่ะควรจะต้องเป็น squad ที่แกร่งที่สุดด้วยเพราะว่า dungeon Capital เนี่ยคือแบบเราเน้นใส่เต็มทำ damage เต็มนะครับจัดเต็มเราไม่ได้ EXP ไม่ได้อะไรจากตรงนี้เลยนะครับ เราต้องจบ dungeon ภายใน ห้า turn นะครับสำหรับดันดัน dungeon นี้นะอ่าเดี๋ยวผมลองลงเอ่อ Capital Level สี่ ดูไหมมันน่าจะเดือดอยู่นะอืมสำหรับ Capital Level สี่ นะอ่าเดี๋ยวผมลองลองลองดูเลยนะครับ อันนี้ก็แบบทดลองแบบไต่ระดับไปไปเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้นะครับนี่ test ดูเดี๋ยวเราจะมาให้ดูแบบชิมลางกันว่ามันเป็นยังไง ตัว Capital อ่าตัวที่เป็น Capital เนี่ยนะครับ มันก็จะมีไอ้เจ้าตัวลูกมันเนี่ยคอยกันให้ แล้วเราต้องมีตัว damage จ๋าๆจัดๆเนี่ยนะครับ จัดไปเลยนะครับ เนี่ยปึ๊บชุม super charge ก่อนเลยนะครับ โอ้โห เลเวลสี่มีตัวลูกทั้งหมด สาม ตัว โอ้โห เดือดแล้วแบบนี้ยากนะครับ ยากยากนะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นเลเวลสามอ่ะตัวลูกจะมีแค่ สอง ตัวเท่านั้นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดจำไม่ผิดรู้สึกว่าเลเวลหนึ่งจะมีลูกแบบเล็กมีแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้ลูกมันจะคอยป้องกันแม่ให้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูว่าเลเวลสี่เนี่ยทีม damage ของเราจะทำได้ ขนาดนั้นไหมนะครับ เนี่ยปุ๊บ คือผมบอกได้เลยว่าเจ้าตัว Capital เนี่ยแหละ น่าจะเป็นอันที่มันเหนียวที่สุดละ อันอื่นน่าจะคือเราจะเข้าไปตีเจ้าเจ้าตัวฮาโลแม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ทีมขวานี่กลายเป็นตัวตลกไป <laughs> ไปเลยนะ อันนี้คือเหตุผลที่ที่จะเล่าให้ฟังว่าทำไมทีมอของ Capital เนี่ยทำไมทีมมันต้องเดือดขนาดนั้นด้วยนะครับ เพราะว่า มันหนึ่งคือมันไม่ได้ E เอ็กซ์ พี สองคือมันต้องแบบคอยจัดการไอ้เจ้าตัวลูกมันให้ให้ได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยเราเรามีเวลา ห้า turn นะครับ ซึ่งแบบคิดว่าอันนี้เลเวลสี่น่าจะพอผ่านได้ด้วย stat ของหุ่นประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะปึ๊บปั๊บแหม ปักตีกลับแล้วอ่ะพอไหวพอไหวเลเวลสี่เราพอได้อยู่อ่ะเราพอได้อยู่นะครับ ทีมซ้ายแตกไปหนึ่งแล้วนะอ่า แปะอ้วยอืม นี่ฮะปึ๊ก เออตีกลับเห็นไหมมันจะมีเรื่อง stat หุ่นด้วยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าหุ่นแบบเลเวลแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบตัวของเซเซซึนะอะไรอย่างอย่างเงี้ยนะครับก็สบายละ damage ค่อนข้างพอนะฮะ เนี่ยตีทะลุ defense อ่าตีทะลุตัวป้องกันไปเลยนะ อ่านะครับลูกแตกไปเรียบร้อยอ่ะได้ละห้า turn เราไหวอยู่นะครับอือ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  โป้งเห็นไหม เซซึนะนี่โอ้โหใช้ประโยชน์ดีมากอ่าเอ็กเชียกับเอ็กเซียตัว Seven Sword ของเขานะฮะ อ่ากันดั้มเจ็ดแท่ง <laughs> เจ็ดแท่งดาบอ่าเนี่ยแหละฮะแตกโป้งไปเรียบร้อยโอเค เท่านี้ก็เข้าแม่ได้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูที่เจ้าตัว crossbone นะครับดู damage นะปัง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 โครมปึ้ง แล้วแบบมัน auto ได้ด้วยนะครับเนี่ยเจ้าเจ้าตัวทำ damage พวกพวกพวกเนี่ยมันมัน auto ได้นะครับ เนี่ยพรวดอ่าเจ้าตัวอ่าปู่เนี่ยนะครับกันดั้มปู่ของเราก็กับอามูโรเลของเขาเนี่ย <laughs> ก็อาจจะเป็นตัวป้องกันที่ดีอ่าเป็นตัวป้องกันที่ดีแต่ว่า damage พอเล่นมาได้แบบสองวันเนี่ยจะเริ่มเห็นความแตกต่างค่อนข้างมากแล้วนะครับ อ่าส่วนเจ้าตัวมาชูนี่ก็เจ๋งนะครับเจ้าตัวมาชูหรือว่าอ่าหรือว่าเจ้าตัว G ควัก <laughs> คลิปที่เราอ่านชื่อผิดนะครับอ่าเจ้าตัว G ควักเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าทำ damage ได้ได้ดีมากด้วยนะครับแล้วก็ให้เราเล่นตาม quest board ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเติบโตขึ้นมาเองนะครับ อ่ามาเรามาดูกันต่อนะอันนี้นะฮะปึ๊ก แอะแตก <laughs> แตกไปแล้วอ่า Halo Super Charge เรามีเวลาห้า turn นะเราเรามีเวลาห้า turn แล้วเราก็มีสิทธิ์ในการเข้าแบบจำกัดนะเพราะเพราะเพราะฉะนั้น <coughs> dungeon นี้ในวันแรกๆนะครับพยายามไต่ให้ได้ลึกที่สุดก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปกด skip นะอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปกด skip เลยผ่านเลเวลสี่แล้วนะครับผ่านเลเวลสี่เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู capital ที่ได้กันนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าคะแนนนะ เนี่ยได้สองดาวนะครับอ่า next เดี๋ยวเรามาดู capital กันนะได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าผ่านครั้งแรกก็จะได้เจ้าตัวเพชรมาด้วยห้าสิบนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปที่ state selection กันนะครับ อันต่อไปซิ นี่ฮะก็เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นอะไรนะครับ เลเวลห้านี่พลังจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูที่ Train Units นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวลองเลเวลสี่เหมือนเหมือนกันนะครับ Train Unit เนี่ยผมว่าเดี๋ยวจะน่าจะเป็น dungeon หนึ่งที่มีความสำสำคัญนะเพราะว่า อ่า ก็คือเป็นที่ที่เอาไว้สำหรับที่เราจะแบบเกิดเวลาเราจะทำการ build unit หรือว่าเก็บ level เจ้าตัวทรัพยากรบางบางตัวอย่างเงี้ย แล้วเกิดว่า สาม สอง หนึ่ง อันต่อไปนะครับผมสำหรับ สาม สอง หนึ่ง อันต่อไปนะครับสำหรับ Train Units นะครับ Train Unit เนี่ยก็คือเป็นที่ที่เราเอาไว้สำหรับ Up Level เจ้าตัวหุ่นยนต์ของเราด้วยนะครับ ตัวหุ่นยนต์เนี่ยนะครับมีความสำคัญนะ ผมว่าจริงๆ มันจะต้องมี squad หนึ่งอะที่แบบว่ามันแบบมันแจ๋วๆอะทำ damage ดีๆ ไว้เลยหนึ่ง squad แล้วอีก squad หนึ่งที่สองเนี่ยน่าจะเป็น squad ที่เราเอาไอ้เจ้าไอ้เจ้าพวกหุ่นกิกกี้ตัวตัวเล็กๆอะนะครับที่เราอยาก up level เนี่ยใส่เข้าไปคำว่าหุ่นกิกกี้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะแบบเอ่อ ก็คือเป็นเป็นทีมรองที่เราจะเอาหุ่นไปพัฒนา develop หรือว่าแม้แต่ตัวที่เราอยากจะปั้นขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปเล่นในบางคอนเทนต์นะครับ ทีเนี้ยมันจะมีบางด่านที่เราจำเป็นจะต้องใช้หุ่นที่สำคัญสำคัญนะ มันจะเป็นจุดเติบโตสำคัญของเราอย่างเช่นตัว Eternal Road ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัว Eternal Road ตรงเนี้ย จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมฮะรางวัลของแต่ละอันเนี่ยมันใหญ่มากๆ แล้วแบบเราจะต้องแบบคอยแบบอัปเกรดไอ้เจ้าพวกหุ่นในในแต่ละซีรีส์อะผมว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นทีมล่างเนี่ยเราน่าจะเอาหุ่นในซีรีส์นั้นอะมาใส่ไปเพื่อที่จะเอามาผ่านไอ้เจ้าพวก Eternal Road ตรงตรงตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์เนี้ยมันจะเป็นคอนเทนต์ที่มันจะบังคับให้เรา <laughs> มีความจำเป็นจะต้องอัพหุ่นประจำซีรีส์นั้นๆนะครับอ่าอย่างเช่นเราลองมาดูอันนี้ดูนะครับ เห็นไหมมันจะให้เราแค่ squad เดียวกับเป็นที่เป็นหุ่นของซีรีส์นั้นๆด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ที่สำคัญที่เราไว้เอาไว้อัพพวกหุ่นกิกกี้ต่างๆนะครับอ่าเนี่ยฮะเราก็เข้าไปที่ Train Unit นะครับ แต่ว่าช่วงแรกๆแน่นอนนะครับ เราเอ่อเอาตัวที่ใช้เนี่ยทีมแรกเนี่ยห้าตัวเนี่ยเข้าไปให้มันเต็ม max ก่อนเลยนะครับอ่าค่อยๆไต่นะ อันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากนะครับ คือจริงๆ เราจะมีความจำเป็นที่จะต้องเนี่ยแหละ คืออันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเจ้าตัว Exia เนี่ยกับเจ้าตัว Crossbone เอ็กซ์ วัน เนี่ย หรือว่าตัวทำ damage ใดๆนะนักบินต่างๆ ที่แบบว่ามีการ boost damage ได้เนี่ยถึงมีความสำคัญมากนะครับ เนี่ย dungeon นี้ก็ไม่ต้องห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าแบบเนี่ยเจ้าตัวฮาโลตัวแม่เนี่ยมันอยู่แยกข้างบนเลยนะครับ เนี่ย Exia ก็ปุ๊บมาปัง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  จัดการกับเจ้าตัวแม่ก่อนเลยนะครับ damage เหลือๆมาถึงปุ๊บนี่เจอกันแบบว่าตัวตัวเลยนะฮะปุ๊บทือชัวไปกันดั้ม Crossbone เอ็กซ์ วัน ปังปังปังโครมนะฮะ เนี่ยก็ค่อนข้าง สะดวกสบายพอสมควรนะใน การลง dungeon นี้นะครับ ก็ขอแค่แบบว่าเราอัพตัว ยู อาร์ ไปก่อนเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็พยายามไต่เลเวลขึ้นมาเรื่อยๆนะ อ่าเจ้าตัวน้องมาชูนี่ก็เก่งมากอยู่นะครับ เก่งมากอยู่นะฮะ แย่ละทีมบนไม่สามารถเก็บอันนี้อ่ะฝั่งลูกๆ <laughs> ฝั่งลูกๆนี่คือเอาเจ้าตัวหุ่นกิกกี้ไปนะฮะ ก็อาจจะตายได้ เพราะว่ามันก็เป็นตัวที่แบบเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเอ่อ damage รุนแรงอ่าช่วยคืออาจจะช่วยแบบช่วย เรียกได้ว่าอ่าช่วยค่อยๆแบบว่าแทะๆไปทีละนิดทีละทีละหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ ค่อยๆนวดนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวฮาโลลูกเนี่ยพลังมันจะเพิ่มขึ้นแล้วนะต้องระวังให้ดีนะฮะ ฮึบปุชุบหลบได้เอ้ยเหลือเชื่อหลบได้ด้วย <laughs> เก่งมากเก่งมาก <laughs> รู้สึกว่าจะชื่อมิเกโลใช่ไหมเจ้าตัวเมื่อตะกี้นะฮะ เนี่ยก็แบบเราอยากจะได้หุ่นอัปเกรดในในซีรีส์ไหนแล้วก็เนี่ยครับค่อยๆ อ่าตีเข้ามานะครับแหมแม่ตายละเดี๋ยวต่อไปก็ทีมบนจะลงมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดู อี เอ็กซ์ พี ที่ได้กันนะครับ อ่าลงมาปุ๊บอ่าทีมบนเริ่มลงมาช่วยแล้วนะฮะ เฮ้ยโอ้โหมีการ burst damage คิระเก่งมากตูมตายแอะ <laughs> อ่าก็อันนี้อ่าทีมตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสเรื่องเวลากับ turn มากนะครับเพราะว่าเราลงได้แค่วันละสามครั้งก็ใช้ turn ให้ให้คุ้มค่านะครับ อ่าก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันต่ออ่าตัวลูกเริ่มมาแล้วนะฮะ เออมีปู่ก็ไม่แย่นะปู่ก็คอยแบบคอย defend ให้อะไรแบบเนี้ยปู่คอยป้องกันให้นะครับหลานๆปลอดภัยนะฮะ <coughs> นี่ฮะปุ๊บ แอะตายหนึ่งนะ เนี่ยก็ตัวที่ตายก็ปล่อยให้ตายไปนะฮะอ่า ลูก tension เต็มละอ๋อแต่เซราไปต่อแล้วฮะอันนี้ทีมบนแล้วนะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวหุ่นที่แบบไม่ได้ผ่านการอัปเกรดบางตัวเนี่ยก็จะแบบโอ้โหค่อนข้างจะเปราะสักนิดนึงนะครับ เนี่ยปุ๊บอ่าเอ็กเซียปึ้งอ่าเก็บเดี่ยวเลยนะครับเซตเซตเซซึนะของเราปึ้งอ่าตัวลูกก็เกือบตายได้อยู่นะฮะ ด้วย stat นี้ เอ็กเซียดีมากคอสโบน เอ็กซ์ วัน นะครับนะคอสโบนต่อเลย boost ต่อ damage ตายแน่แบบนี้โอ้ปังเรียบร้อยจบฮะ นี่ ก็สบายๆนะครับ <laughs> ปูเป็นคนเก็บนะอ่า last shot นะครับเรียบร้อย นี่อันนี้ก็ จบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู อี เอ็กซ์ พี ที่ได้กันนะครับอันนี้จบแค่ดาวเดียวนะเดี๋ยวเราค่อยมาพัฒนากันต่อนะครับ เห็นไหมฮะเลเวลขึ้นมาแบบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอ่าเยอะมากในระดับหนึ่งก็ total อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ หมื่น นะครับสำหรับเจ้าตัว dungeon นี้นะครับก็ถือว่าพอได้อยู่อ่ะแบบอัดพวกหุ่นกิ๊กกี้หุ่นเด็กๆทั้งหลายเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับอ่าอันต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักบินนะครับก็นักบินเองก็มีส่วนสำคัญนะเพราะว่าเกิดแบบนักบินไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบตีวืดตีไม่โดนอะไรแบบนี้ใช่ไหมด้วยเหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปนะครับอ่า อันต่อไปคือนักบินนะครับคอนเซปต์จะคล้ายๆกับอ่าอันแรกเลยนะครับก็เราก็แบบทำเพื่อที่จะอัปเกรดนักบินแล้วก็อัปเกรดเอ่อเพื่อที่จะทำให้แบบเจ้าตัวหุ่นและนักบินน่ะมันเก่งขึ้นแล้วก็เอาไปลงในพวกแบบเอ่อด่านยากๆนะครับเออ อันนี้เลเวลสี่ไปเลยพวกเนี้ยจะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่ามันจะ มันจะลงปรึ๊ดไปทีเดียวที่ตัวบอสแม่เลยนะครับเจ้าตัวฮาโร่ตัวแม่มันจะอยู่แยกกับอยู่แยกกับลูกมันก็เลยแบบไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ นะครับ นี่ก็อันนี้ก็คือเราเอาทีมหลักททีมเดียวพอแล้วนะ ผมคิดว่าถ้าใครมีแบบว่าทีม damage แรงๆ แบบเนี้ย สองสาม ตัว ยู อาร์ อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อันนี้ขนาดแค่ว่าตัว ยู อาร์ หลักเนี่ยมีอยู่น่าจะ สอง ตัวใช่ไหมแล้วก็บวกกับมาชูด้วยเนี่ยมันก็พอจะผ่านได้เรื่อยๆแล้วนะ อ่าก็ ก็ขอให้ให้เพื่อนๆแบบรีหาเจ้าเจ้าตัวนี้แหละ อย่างน้อย Exia เนี่ยต้องมีแน่ๆอยู่แล้วเนาะก็แบบเป็นการันตีหนึ่งตัวผมว่าก็พอผ่านได้นะครับ นี่ฮะมาชูฟาดเปี้ยงเข้าไปโอเคเห็นไหมฮะ damage ดีเลยอ่าเราก็อัปเกรดมาชูไปด้วยเลยนะครับ ตัวตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ได้ยาวๆ ใช้เรียกว่าใช้ได้ยาวดีไหมก็คือแบบว่าเราก็เล่นมา สอง วันแล้วตัวนี้ก็เป็นแบบที่ฝากผีฝากไข้ได้ <laughs> ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ อ่ามาปุ๊บ มิเกโลสู้ๆเกือบตายนะ <laughs> นี่แบบเป็นชิกิรุ่นใหม่ล่าสุดทีเดียวนะ ให้ตายเถอะ มาฮึบ อืม นี่ลูกตีนะครับปึ๊บลบเอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วฮะ มา turn ต่อไปนั่นแหละ ตัวแม่แย่แล้วนะ อืม โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ อันนี้เป็น train ตัวลูกนะครับ ปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับอ่ะ โอเค เข้าไปเลย แล้วก็นี่ครับ อือโอเค ได้ละ แบบนี้เลเวลสี่ไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับ ปู่สู้ๆ โอ้โห ปู่ไหวไหมเนี่ย อืออักอักอักโครมเรียบร้อยนะฮะ โอเค มาชูอึชนะเหลือเก็บตัวลูกแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู เอ็กซ์ พี รวมกันนะฮะ อุ้ย เซล่าตายไปเรียบร้อย เออจริงๆเนี่ยก็คือจริงๆผมว่ามี ยู อาร์ รวมกันสักสี่ตัวเนี่ยน่าจะโอเคละ พอดีผมขาดไปหนึ่ง ยู อาร์ นะครับ อ่า จบนะครับผมสำหรับการผ่านในเจ้าตัว dungeon นี้ เดี๋ยวเรามาดู อี เอ็กซ์ พี กันนะครับ อ่า โอ้โห อันนี้จบ สาม ดาวเลยเห็นไหมอืม โชคดี โชคดีนะครับตัว อี เอ็กซ์ พี รวมอยู่ที่ หมื่น เท่ากันนะครับสำหรับนักบินนะ เห็นไหมนักบินเลเวลกระโดดดึ้งๆๆเลยนะครับ ก็เอาไว้ปั้นนักบินได้นะ อันนี้นักบินที่แบบว่าสอดคล้องกับซีรีส์อะไรแบบนี้นะครับนี่ก็เราจะได้เอาเจ้าตัวพวกนี้ไปผ่านในเจ้าตัว mission โหดๆด้วยนะครับ เอาละมาอันต่อไปนะครับ อันนี้จริงๆก็ train mission อันนี้จะเอาไว้สำหรับผ่านตัว support unit นะครับตัว support unit จริงๆ อันนี้ก็คืออยากจะให้แบบเอาแบบตัวเต็มสูบไปเลยอะนะครับ เพราะว่าอันนี้มันมันให้ อี เอ็กซ์ พี แค่ตัว support unit อย่างเดียวเนาะอ่าส่วนทีมเนี่ยก็คือบนล่างเนี่ยคือแบบเราใส่สุดจัดเต็มได้เลย แล้วก็เราเอาตัว support unit หรือว่ายานแม่เนี่ยที่แบบว่าเราอยากจะ up level ใส่เข้าไปได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะมากับอ่าฮาโร่ตัวแม่ก็จะมากับลูกๆ น่ารักน่ารักอีกเช่นเดิมเช่นเดิมนะครับ เนี่ยเราก็ใช้แบบไอ้พวก Exia อ่าพวกอ่า เอ็กซ์ วัน นะครับ จริงๆก็ <laughs> เป็นที่ฝากผีฝากไข้แต่ช่วงแรกนะสองตัวเนี้ยแบบสำคัญมากเลยนะฮะเออ แล้วก็อ่าโอเค กินก็จัดการไปเรียบร้อยนะครับ ไปต่อตีแม่เลยโอ้โหดูความโหดเหี้ยมของเขาโอ้โหปังปังปังโครม ระเบิดระเบ้อเลยนะฮะ โอเค อ่า เจ้าตัวกันดั้มต่อนะครับ อ่า ปูของเรา ฮึบ มา ตี โครม แอะ รอดไหม เห็นไหม มาชูก็ดี เซล่าสู้ๆ นี่ อันนี้เป็นชิกินะครับ แต่เป็นสีแดงนะ ชิกิเวอร์ชันสีแดงนะครับ ฮึบ คิระไหวไหม พวกตัวลูกต๊อกจัดการลูกไปก่อนไป อย่าเพิ่งไปตีแม่เขา เดี๋ยวแตกเอานะฮะ ฮึบ นี่ โอเค ปลักตีเข้าไปนะครับ อ้าว เกือบตายนะฮะ โอ้ย สู้ตายลูก อืม โอเค ยังดี ยังดี ทำ damage ได้นะ ฮึบ อ่า อึ๊บ หนึ่งสอง นะครับ แตกละ เซล่า นะครับ ไม่เป็นไร แตกก็แตกนะครับ อือ โอเค แต่เข้าใจว่าถ้าเป็นเงื่อนไขสาม สามดาวนี่คือแบบว่าเราก็ต้องมี unit ครบด้วย แต่จากที่ดูคือ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้มันก็ได้พอๆกันเนาะใช่ไหมนะครับ
たとえ無茶でもここを乗り切らないと。
เนี่ยใช้ support ยานแม่ด้วยนะ โต๊ะ ไปต่อนะฮะ ตึงตึงตึงนี่เซซึนะลุยแหลก อันนี้นี่คือแบบว่าไม่ได้อัปเกรดอะไรแบบมีเรามี Exia แค่ตัวเดียวด้วยนะถ้าแบบว่าเป็น Exia สองตัว สามตัวที่แบบอัปเกรดเพิ่มดาวขึ้นมาแล้วน่าจะโหดกว่านี้เยอะนะครับ อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บอื้อเรียบร้อย อืมนะครับ ผ่านแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดู เอ็กซ์ พี ที่เจ้าตัว Support Unit ได้กันนะครับ นี่อันนี้ได้สามดาวเลยนะฮะ เอ็กซ์ พี ของ Support Unit อยู่ที่ หมื่น นะครับ เห็นไหมก็ขึ้นมา เลเวลขึ้นมาเลย ขนาดเจ้าตัว เมอร์ลิลลาเนียสเนี่ยน่าจะเลเวลสิบสาม มั้งอ่าถ้าผ่านด่านที่สี่เนี่ยก็ขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยนะครับ ก็ผมว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นเล่นตามลำดับเนี้ยก็คือน่าจะขึ้นมาในชั้นที่สูงขึ้นได้ไม่ยากนะ ก็คือวันวันแรกเนี่ยมันมันก็มันก็จะขึ้นมาได้สามเลเวลใช่ไหมฮะเพราะว่าแบบมันลงได้สามครั้งเนาะหนึ่ง สอง สามอย่าเพิ่งไปกด skip นะครับอ่าก่อนเลยนะ ก็อันนี้น่าจะเป็นตัวทิปเล็กๆ น้อยๆสำหรับเจ้าตัว Upgrade Stages นะครับ ก็ผมเอาส่วนที่ผมพลาดมาแชร์ให้ฟังกันนะครับ ก็เพื่อนๆจะได้แบบเอ้ยไต่กันเร็วๆก่อน แล้วก็แบบเอ้ยการเติบโตจะได้รวดเร็วด้วยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ Upgrade Stage นะครับผมก็เพื่อนๆมีทิปมี trick อะไรเกี่ยวกับ Upgrade Stage เนื่องจากเนื่องจากเกมนี้มันใหม่มากๆเลยนะ ก็สามารถแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโออย่างนี้นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามไปหาข้อมูลมานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ช่อง Two Noobs เราด้วย เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย